สวัสดีครับผมมาพบกับช่องบ่าวจุคนกินแซ่บเลยนะครับมื้อนี้กา จากมาโอ้เกือบค่ำหมดแล้วครับพอดียากหลายอย่างครับแล้วก็ มื้อนี้ก็ได้เมนูนะครับ ได้ไก่ครับ ไก่บ่เฒ่าครับมื้อนี้ เอามาเฮ็ดแป๊ะซะครับมื้อนี้เมนูนี่ครับเบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง อู้ นี่ครับไตมันครับพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ก็มีผักหลายอย่างครับพี่น้องซึ่ง สลัดก็มีผักกาดขาวก็มีครับ หอม หอมเปรย์ชีฝรั่งครับแล้วก็มีแตงแล้วก็มีสะระแหน่มานำครับผม เอาพี่น้องบ่ๆหลายนำเลยครับ ก็จะขอเริ่มจาก ไตมันก่อนนะครับพี่น้อง ปกติแล้วก็ ผมก็มักคักเมนูนี่แหละครับ มักคือกัน เมนูแป๊ะซะ แป๊ะซะไก่ได้อพี่น้อง แต่ว่า เดี๋ยวลองชิมเบิ่งน้ำจิ้มผมก็เฮ็ดเองครับตำเอง สูตรใส่ไข่ต้มครับพี่น้องใส่ไข่แดงมันเด้อ นี่ครับ นี่ ครับพี่น้อง ผักตามไปพี่น้อง สลัด แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แกงครับ หมกแตงก็จะเป็นหมกแตงกว่า โอ้มื้อนี้บรรยากาศกับฝนตกนะพี่น้อง บ่ตกโดนแล้วครับ มื้อนี้ก็ตกซะ นี่พี่น้องขามันโอ้เบิ่งฉ่ำครับ ไก่กับต้มหมอแล้วครับต้มแบบคือต้มเข้มครับ เมียต้มไห้ครับ นี่พี่น้อง ใส่น้ำจิ้มเข้าไป คักๆเลย สำหรับผมต้องใส่ น้ำจิ้มหลายๆนะพี่น้องมันยังคัก เต็มปากเต็มคำเลยโอ้แตกในปากเลยพี่น้องเลย ไก่พ่อเฒ่าก็หลายครับพี่น้อง พ่อเฒ่าเพิ่นมักตีไก่ตัว เพิ่นเลยเลี้ยงไก่ไว้ เลี้ยงโอ้ เพิ่นเลี้ยงกับแพ้ดีครับพี่น้องเอ้ย ปล่อยไว้นำบ้านล่ะ แต่ว่ามันสิจับยากหน่อยมันแคะ ก็เลยได้มาตัวหนึ่งครับ ปกติก็เอามาต้มมาหยังดูอยู่แล้วครับพี่น้อง ใส่ผักไปหลายพี่น้อง นี่น้ำจิ้ม อย่าไปพี่น้อง โอ้พอดีลืมเส้นพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตใส่เส้นน้ำเลยนะพี่น้องเอ้ย พอดีลืม พอดีมันถือมาหลายอย่างครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่เส้นน้ำนี่ขาใหญ่ ครับข้าวปุ้นครับพี่น้อง โอ้ยลืมใส่ข้าวปุ้นน้ำ แต่ว่ากับบ่เป็นหยังพี่น้องแซ่บเพื่อเอาใส่ที่หลัง นี่ครับ นี่ ใส่เข้าไป โอ้ ครับผม ถ้าพี่น้องยั่วๆบ่แซ่บกับป่วยเลยพี่น้องเอ้ย หอมไปพี่น้อง ตำเนื้อแตง น้ำจิ้มก็ ให้รสชาติมันจัดจ้านนะพี่น้อง ให้มันออกเปรี้ยว นี่ครับ ไก่กำลัง เป็นหนุ่มพอดีพี่น้องไก่ผู้เหรอครับบ่เป็นไก่แม่ นี่ คำยังไง สำหรับพี่น้อง ผู้ติดตามช่อง บ่าวจุคนกินแซ่บครับ แซ่บหลายพี่น้อง ผู้ใด ไปสู่งานอยู่ ต่างบ้าน ก็สู้ๆได้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็ได้ เฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดไปก่อนแหละครับ พ่อได้เลี้ยงชีพไปเพราะว่า บ้านเฮามันก็ ถือว่าสถานการณ์มันบ่ค่อยดีปานใดครับพี่น้องเศรษฐกิจบ่ดี เฮ็ดหยังก็ยาก ค้าขายก็ ลำบาก นี่ครับผม โอ้ย เดี๋ยว จัดตับได้พี่น้องครับเนี่ย ได้หน่อยเนาะ ผู้เฒ่าคน ที่ว่าเด้อย่าพากินไต กินไตมันสิดื้อว่าแต่เพิ่นว่า บาดไตเพิ่นตัวตัวนี่ มองแซ่บมันไงคักตัวนี้วะ นี่ครับ ครับนี่ ใส่ตับเลยพี่น้อง ผักก็คุยกันมันจิ้มไปเลยพี่น้อง ตามไปคำหนึ่งครับ โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไป นี่ครับพี่น้อง เนี่ย แกะเนื้อมันออกมาเลยพี่น้อง แกะเนื้อมันร่วมกันในเฮ็ดคำเดียว มันยังเต็มปากเต็มคำ ถ้ามาแกะไว้มันก็ เฮ็ดคำใหญ่ๆยากครับ นี่ เนื้อไก่ ใส่เข้าไปครับ ข้าวปุ้น นี่ครับ ปานเรือพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆปานเรือ เขาท่าครับ เออ เอา อีกสักสองคำนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่า เมนูแบบนี้มัน ค่อนข้างจะ แน่นท้องเร็วครับ นี่ คำยังไงครับ คำรองสุดท้าย จิ้มเต็มๆ จิ้มย่อยๆครับพี่น้อง เออ คำสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ถึงผมฟ้าวความ ยามมันค่ำ ผมมาถ่ายอยู่ทุ่งนาคือเก่าครับ เอาครับผม คำนี้ขอบคุณสำหรับ ที่ติดตาม ที่กดไลค์กดแชร์ผมนะครับ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง จังใดก็ ฝากกดติดตาม ช่องบ่าวจุคนกินแซ่บนะพี่น้องเด้อ เรือท่าทางใดผมผิดพลาดกันใดผมก็ขออภัยไว้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับ